สบายดีเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะมาเติาคอมเมนต์ของน้องคนนี้เลยนะว่าเป็นอย่างเนาะหลายหลายคนจึงเชิดทิลบเนาะสำหรับตัวของอาจารย์คิดว่าเนาะเฮาบ่มีเป้าหมายอย่างชัดเจนเนาะคันาว่าเฮาบบมีเป้าหมายเนี่ยเนาะบบมีเป้าได้เป้าเสียเนี่ยเนาะแน่นอนเนาะพอที่มันทิลบนะจะเริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะฉะนั้นการที่เฮามีเป้าหมายเนาะเป็นสิ่งที่ดีเนาะคันาว่าเฮาบ่มีเป้าหมายเลยเนาะ แสดงว่าคนผู้นั้นเนาะจะบ่งบอว่าเขาจะจอดในจุดใดจะควรจะไปในทิทางแบบใดเนาะอ่ะสมมุิว่าเนาะในมือเนี้ยเนาะอาจารย์จะมีเป้าหมายอยู่ที่สมมุิว่างบปริมาณที่สามสิบสองเนี่ยเนาะอาจารย์จะตั้งเป้าไว้ที่ห้าสิบดอลเนาะห้าสิบดอลเลยทันทีเนาะเพราะว่ามันก็เป็นงบปริมาณที่ว่าสูงแล้วก็ต่ำจนเกินไปเนาะรนะว่าเขาตี คิดเสียเป็นเงินกลีบเงินบ้านเฮาเนาะเชื่อว่าเนาะอ่าซาดอนเนาะกาชิว่าหลายได้เนาะสามสี่เศษเนาะก็ถือว่าสามารถอยู่ได้เนาะอ่าโอเคฉะนั้นเฮาจะมาลงเบิ่งว่าเฮาจะสามารถเฮ็ดไปฮอดได้บ่เนะาะอะไรว่าอาจารย์จะเดินเงินแบบอ่าเบาๆเนาะโอเคเออเดอร์นี้ไปอยู่ทีเจ็ดจุดห้าเลยเนาะโอเคเออเดอร์นี้ซื้อขึ้นไปต่อเนาะ ซื้อขึ้นไปต่อเนาะเพราะว่านิ้นมของมันเนาะนิ้นมขาขึ้นนิ้น้มขาขึ้นแน่นอนเนาะโอกาสที่มันจะขึ้นไปมีหลายก่อนเนาะแต่ว่าเรามารู้นํากันว่ามันจะขึ้นไปได้บ่อเนาะเพราะว่าอาจารย์จะบ่ได้นินนักการเดินเงินที่มันออเดอร์ใหญ่เนาะเพราะว่าจะเน้นนักหลักคือเป้าหมายเนาะจะเฮดให้ได้เนาะในเมื่อที่เอาเฮดฮอตเป้าหมายแล้วคือวนันของเฮาเฮาสามารถอยู่มันได้บ่อ้าวคือนิ่งเหระจะเสมอหรือจะวินเนาะ อ่ะโอเคเนาะก็ถือว่าแหงนหน้อยเนาะแต่ก็วินไปเนาะคืออ่ะเนาะคือวินไปอีกหนึ่งออเดอร์เนาะมาเบิงนะ้งเนาะว่าเราจะสามารถเหตุเป้าหมายของหอในบอร์ในเมื่อที่เหาเนาะหอดเป้าหมายบ่าหอดเป้าหมายอย่างน้อยหนึ่งก็ขอดยุ่ได้คือกันเนาะโอเคฉะนั้นออเดอร์นี่เนาะเชื่อให้หอดเป้าไหวเนานะสามสิบเอ็ดนี่เน,นะนาะเนาะกะนว่าเป็นแหงน้อยแบบนี้เนาะ อ่าซึ่งตัวของอาจารย์นี่บ่มีความมั่นใจเนาะบ่มีความมั่นใจเนาะจึงขอผ่านในชุดนี้หานจากหนึ่งออเดอร์นะหานจากหนึ่งออเดอร์นะรเนาะจะบดีเอาอผู้ออเดอร์จนเกินไปเนาะเพราะว่าคั้นห้าว่าเฮาบ่ามั่นใจเนาะคนเนาะกับบุคคลออกเนาะสลายคนที่เเสียเดย้มั่นใจหรือบ่มั่นใจออกออเดอร์สุ่มสี่สุ่มห้าไปโดยที่บ่มีการวิเคราะห์ตลาดเนาะคั้นห้าว่าตลาดแบบนี้เฮายอมรับความเชียงได้บ่ คันห้าว่ายากคอดเป่าไหวแน,น่นอนเนาะต้องอกงบปริมาณที่ประสูงในหนึ่งเนาะอ่าเมนบอลล่ะคันห้าว่าบ่สูงแน,น่นอนมันจะบคอนเป่าไหวเนาะฉะนั้นมาออเดอร์นี้อ่าไปู่ทีสิบดอนเลยซะเนาะอ่าเชื่อให้คอนเป่าของเฮานี่ไหวขึ้นเนาะห,ห้ฮคอนเป่าของเฮานี่ไหวขึ้นลองเบอ่งว่ามันจะเขาจะเห็นได้บอกเนาะ โอเคอ่าเอาตัวนี้ตามซื้อขึ้นไปนะเพราะว่าอ่าสังเกตนะคนเนาะสังเกตท,ทีมาเตอร์กดซื้อเนานะเพราะว่าอย่างให้คนสังเกตแห่งเขียนตัวนี้เนาะมันมีแห่งซื้อที่ฮักดันราคาขึ้นไปเนาะฉะนั้นเนาะบงบอกว่ามีแห่งซื้อเนี่ยเข้ามาหลายเนาะโอกาสท,ที่มันจะขึ้นไปมีเนาะเพราะว่าเนียวน้มของมันเนี่ยเนียน้่มขาขึ้นเป็นบ่เนียน้มขาขึ้นแบบเต็มโตเนาะฉะนั้นมาลุ้นน้ำกัน,นมาลุ้นน้ำกันเนาะือเดีย ب ب ๋ยวบ่ ก็เป็นแท่งที่ว่าน้อยจนเกินไปเนาะมีความเสี่ยงอยู่คือกันเนาะอ่าโอเคอเนาะก็ชือว่าอ่ายังบอ่สามารถขึ้นไปได้เนาะฉะนั้นเนาะการเทเนาะคนเราต้องต้องห่้งว่ามีได้มีเสียมินบอสสนันทุกคนเนาะการบริหารทุนกิจการบริหารเงินเนาะออกอเดอร์ที่มั่นใจอย่างมาความเสี่ยงเนาะอันนี้แหละเป็นสิ่งที่สําคัญเนาะอันะนี้มอที่ฮัวบอนเป้าแล้วก็ต้องหยุดให้มันได้คือกันเนาะน,นั้นคือบ่งบอกว่ามีไหนของคนเราเนาะมา คือมันมาขึ้นเนออเดอร์นี้เนาะเขามาเบิรงว่ามันไกลผ่านฮอนบอกโอเคออเดอร์นี้ซื้อขึ้นไปต่อเลยเนาะมาอ่าอย่ามาทความเชี่ยงได้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าโอกาสที่มันจะขึ้นไปเนี่ยมาเตือนบอกว่ามันมีเนาะมันมีสูงเนาะเพราะว่าเนี่แห่งเนี่ยเนาะคิดว่ามันจะฮักโตขึ้นซื้อๆเนาะอ่าเห็นบอกแห่งนิดน้อยเนาะฮักโตเนาะฉะนั้นออเดอร์ต่อไปเนี่ยไม่ต้องลังเลใจเนาะทุกคนเนาะทราบมาตาบซื้อขึ้นได้เนาะกันนะฮะว่าออเดอร์นี้วินเนาะเสือว่าฮอดเปาของเาเนี่ยแนนน่ออู้ โอ้นอนฟาร์มทุกคนสูงเนาะโอ้โอ้อันนี้ยาวประมาณสิบแปดเมตดเนะาะคนเนาะคือยาวประมาณสิบแปดเมตรเลยเนาะโอ้กถือวนะ่าตึงเนาะอ่าสัานีเมื่อที่ฮอดเป้่าแล้วมันบอหยุดเดี๋ยวบอกทุกคนหยุดเดี๋ยวบอกคันห้างหยุดบอได้เดี๋ยวโอกาสที่ไปต่อได้มีเสียมันบออ่าสมมติว่าเนาะฮอดเป้่าแล้วเนาะจ้ามสิบหก อ่ะอันนี้อาจารย์จะบ่งบอกว่าขนไม่มีนยัยโอเคออเดอร์รนี่ตามขายเลยเนาะอ่ะลองเบิ่งเนาะอันนี้คือสมมติว่าอาจารย์ฮอดเป้าเนาะปึ๊บแต่ว่ามันลก่เป้าหน่อยนึงเนาะคันห้างว่าไกา่เป้าเฮาสามารถลิ้นโตที่มันไก่เป้าเนาะคันห้างว่าออเดอร์เนี้ยเนาะได้หรือเสียได้หรือเสียหรือแม่นยุดเลยเนาะเพราะว่าหอาได้ตามเป้าเนาะเพราะว่าเอาได้ตามเป้าเนาะ อ่าได้หรเสียเมนยุตเลยเนาะการเชนะ็ดเนาะคนเนาะมันว่ได้วินเสมอไปเนาะอ่าโอเคก็ชื่อว่าเฮาได้เกินเป้าเนี่ยมาหลายเนาะคนเนาะเอาเงินบ่ขึ้นโอ้ขึ้นละเนาะอ่าแสดงว่าเฮาได้เกินเป้าเนี่ยประมาณร0อยเซนเนาะการเช็ดมันมีได้ไมีเสียพ่กคนตรงยอมครับามเสีย่ยงให้มันได้การที่เฮาจะไปต่อเนะนาะคันห่างวสมมุติว่าอาจารย์บ่ยุดเด้เนาะเดี๋ยวอาจารย์จะเอาไปายไปต่ออีกเนาะ เอาไปไปต่อเนาะเอาไปไปต่อก็หกโอ้บ่หั่นละบ่หั่นละนะเนาะออาบอหาะนะ่หั่นล้วเนาะชื่อว่าเหาเข้าอ,อ,กอ,อกระเดินเนี่ยบหนะ่หั่นเนาะฉะนั้นเนาะเหาก็ขวัญยุดแล้วเนาะคนเนาะเขาได้ตามเป้าเนาะอาจารย์เชื่อว่าเนาะคนที่ติดลบเนาะมันบ่มีเป้าเสียเนาะแล้วก็บ่มีเป้าได้ ฉะนั้นจะเหตุให้เหาคาดวไิไนัยในจุดนี้นะทุกคนเนาะอ่าโอเคฉะนั้นอาจารย์จะบอไปต่อนะทุกคนเอาเงินเข้าในพอร์ตไว้ซะนะโอเคเนาะการที่ว่าสําหรับคลิปนี้นะทุกคนเนาะหวังว่าจะมีประโยชน์ให้แก่คนที่ท,ที่ลบซ้ำๆที่ลบหล,ยลายๆเนาะฉะนั้นเหาควรปิดอ่าโมเมนตนะ์เนาะตั้งจิตไม่ใจไม่เนาะให้ให้เฮาเนี่ยเนาะมีชีวิตท,ที่ดีขึ้นเนาะขณะว่าเฮายังคิดแบบเก่าๆเ,เ,เดิมๆเมนาะแน่นอนเนาะ เราจะยังที่ลบแบบเดิมๆนะเอาคนลนะสำหรับคลิปนี้บายๆนะคนลนะ